คิวเดี๋ยวคิวไปคิวอาบน้ำ
อ่ะ number one
บอกว่า ให้ตามไปถ้ามานี่ไม่ทัน ดีไหมล่ะ
อืม
สีปากเจ้าสาวมากเลยสวยมากเลยสีนี้ จริงๆ
มันคงมันคงติดแล้วตัวเนาะ
อันนั้นมันไม่ใช่ที่หนีบนะน่ะพี่จุ๋ม
สี่แล้ว
ไม่ยังไม่ได้เบนไงเดี๋ยวทาสีเข้มข้างในไง
เป็นยังไง หยิกอีกเหรอ ถ้าทำหยิกอีกได้ปะ
เมมได้ปะ
หมายถึงว่าได้สีรองพื้น
ได้
ฟูฟูได้ไหม
ข้างนอกสีสวย มันกบมันกบปากคำดีๆนะเนี่ย ลิปยี่ห้ออะไรอ่ะ
เป็นคราบเปล่าวะลิปเนี้ย
หรอ
หรือไม่ยังไม่ได้เกลี่ย
เมมสิ เดี๋ยวลองสิ
ต้องรอให้มันร้อนนะตัวอันนี้
อืม
เนาะ
หนูว่ามันเอาไว้ใช้สำหรับกอดแล้วเนี่ย
ตัวอันนี้ของเธอดีมากเลย
เมมเถอะ
หืม
ฉันม้วนแป๊บเดียวดูดิผมฉันงอใหม่เลย
ฟลากอคืออะไร
มันเอาไว้แบบเอาไว้เอาไว้แท็บเพิ่มอ่ะ
เก็บเก็บเอาเก็บเข้าไปก่อนหาใหม่ ทำอะไรหล่นวะ
ซองข้างใน I for anything มีไปทำบุญวันเกิดกับพี่ๆแฟนคลับครับวันนี้
อืม
เป็นป้ายไปเป็นน้ำยาท่าเล็บบอนี่
อืม
วีนทำไม
ก๊อต
ผู้หญิงเป็นกอด
ใช่ไหม
จักรพันธ์
กอจริงหรือเปล่า
กอดจริงดูสีก็รู้แล้ว
ไม่ใช่เป็นกาวทาตา
จริงๆก็จะเฮ็ด ลูกค้าตาบอดอีก
สวยอีก
นี่มันเรื่องมันราวอะไรกัน
ทำไมวีนเก่งจัง
ไม่ได้วีน
ฉันเนี่ยวีนเก่ง
โอ้ มันทำให้ผมหยิกว่าตัว
ก็บอกแล้ว แต่ว่าฟังข่อยเนาะ
ก็ตัวอธิบายไม่หมดนะ
พิมพ์มาว่าอะไรกันนะ
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวจะเชื่อ
ทำไมแฟนคลับจัดหลายวันจังคะ บางคนก็ไม่ว่างครับมีแบบมีพี่ๆบางกลุ่มไม่ว่างว่างไม่ตรงกัน ขอบคุณครับ
อ๋อฉันมีนี่ไงหนุ่ย หนุ่ยตูนแบงค์
นี่พี่หนุ่ยอืม แต่ดีแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนแล้วไม่ทาสีส้มอ่ะเดี๋ยวก็ชุดละสีชมพู
ก็ตามมันมาขนาดนี้แล้ว
อ้าว เดี๋ยวเราใส่ชุดสีชมพูแล้วรู้ยัง
รู้แล้วแต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันแมทด้วยกันได้ กรุงเทพเป็นเมืองแฟชั่นนะเนี่ย
แกงมะเนี่ย เธอแกงฉันหรือเปล่า
หนูไม่เคยแกล้งแม่ หนูแต่งหน้ามาให้แม่สี่สิบกว่าปี ลองสีนี้สิแม่ปล่อยปาก อันนี้สีนี้สวยจริงนะอมยิ้มปากอมตัว
มันไม่อยู่ไหนเลย ของตัวเองไงขี้เกียจไง กลับมาต้องขายของต่ออีก แล้วพี่อุ่นเขาจอดรถขวางทางเขา อุ้ยให้พี่อุ่นไปรับไปคิวกับพี่ไหมดีไหมคุณบุ๋ม
ผ่านเหรอ
ไม่รู้
ผ่าน
ฮะ
ผ่านปะ
ผ่าน
ก็ได้
ดีไหม
อ่ะได้
ไปอ่อนนุชใช่ไหม
อืม
ผ่านเลย
โทรหาคิวดีกว่า
อ่ะได้
คิวไม่ต้องนั่งแก๊ปนะเดี๋ยวจุ๋มไปรับจุ๋มจะขับรถไปรับเอง
อ้าวงั้น ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปก่อนอ๋อเจ็บเจ็บ
คิว
เจ็บ
เจอตรงไหน
ลิ้น
คิวไม่ต้องนั่งแก๊ปเดี๋ยวพี่นั่งรถไปกับพี่อุ่นไปรับไอคิวเพราะคุณไปกับคุณพีท พี่เอารถของขนมไป
ก่อนจะทำให้ดู dark ไปนิดนึง
เออ เพราะมันไปทางผ่านตัวบอก
พี่จุ๋มถุงนั้นของของเล่นเด็กปะให้เขาไปเลยก็ได้ยกถุง
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวก็ไปเนี่ยถ้าคิวเนี่ยพี่ก็ออกไปก่อนคุณหมอ
ก็ต้องถึงก่อนนะ
นี่ไงเดี๋ยวก็จะออกแล้วถ้าคุณหมอให้ออกพี่ก็ออกแล้วเนี่ย
ออก
ไม่ได้ต้องแต่งตัวก่อนต้องแต่งเพิ่มเอ้ยน้องเราจะใส่ต้องใส่สีอะไรคะข้างในเองอะ
ฮะเออเออแต่คิวอาบน้ำเลยเดี๋ยวพี่พี่น่าจะออกไปรับคิวนั่นแหละ
สีส้ม
โอเค จ้ะ อะไรคะอันนี้เนาะ
พรุ่งนี้ค่อยมาเอา
ถูกไหม
ในเมื่อทา
คุณบุ๋มพรุ่งนี้ปะ
อืมฮะ
เนาะแต่ของเรา
ไหนดูดิมันมีอะไรบ้างขอดูหน่อยตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ใครอีกเนี่ย พี่ปูเหรอ
เออหาดิ
พี่ปู ปู เพิ่งตื่น พี่พี่ปูไปกับคุณบุ๋มใช่ไหมคะตอนเช้า ไปใช่ไหมคะ ได้โอเคค่ะพี่ปู
ตกใจหมด
ไม่ไหวใช่ไหม ตื่นตั้งแต่นู่น ได้ โอเคค่ะพี่ปู
อุ้ยเด็กอนุบาลต่อเลโก้ไม่ได้หรอก
ก็มีคิวค่ะ
แต่คิวก็ยังไม่เสร็จตอนแรกนึกว่าไม่มีใครเลยตกใจเลย
แต่คิวก็ไป ตอนแรกนึกว่ามีใครไปเออ
อยู่ยังไงงง
ไปใช่ไหมคะ ได้ค่ะก็มีพี่นงพี่หนุ่ยนั่นนะคะพี่ปู ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่ปูค่ะค่ะ <laughs> แต่งตัวจะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะค่ะพี่ปู
จะเอาคาปิออก พี่จุ๋มเด็กเขาต่อเลโก้ได้หรอมันใหญ่
เอาคุณคัสสะ
เขาเป็นอนุบาลเองนะ มันเล็กมากอะ เลโก้เราอะ เนี่ย
ก็ไม่เอาไหม
อายุเท่าไหร่ขึ้นไป
เผื่อคุณครูต่อให้เด็กน้อยป่ะคุณบุ๋ม
หรอ
อืม
เนี่ยเล็กไปอะอนุบาลต่อไม่ได้
ที่ม้วนของอย่างนี้เข้าว่าตัว
หืม
ถูกป่ะเนี่ย
อืม
ต่อไม่ได้อนุบาลเอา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 เลโก้ออกไหมเผื่อไว้ไปให้ที่อื่นไหม
คุณบุ๋มพี่ยังต่อไม่ได้เลย
เอางี้พี่จุ๋มหยิบเลโก้ออกไป
ฮะ มา แต่ก็ไม่รู้
แล้วที่เหลือเอาให้เขาไปได้เลย สล็อตสแลก
อันนี้เอามั้ง
เรียบร้อย
จุ่มไม่สาย
อ่ะเชิญชมอ่ะ
เลย
แม่ให้เขาชม
ว้ายนี่น่ารัก
โอเค
แม่เดี๋ยวหนูลงก่อนนะ
เปิดก็มีเด็กน้อยอนุบาลมาผมเนาะนี่ผม
โอ้ยซูม แต่ไว้มาไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนขอลงก่อน
เอากล่องแดงนั่นน่ะกล่องแดงนั่นน่ะที่เหมือนสล็อต
เออ
ผม